สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา หลังจากนี้ไปกระสิบ เบิง ชุดเด่นบนก้อนนะครับก้อนสีสรุปนะครับ ก่อนจะเบิ่งกับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา คลิปบางหนึ่งกับเป็นคลิปสรุปล่างนะครับ คลิปนี้ก็สิ เป็นในส่วนบนนะครับ เป็นนี่ยังกับมาเบิ่งกัน กับเพิ่งเฮ็ดคลิป สรุป ล่างไปนะครับบัดนี้ก็สิมาเบิ่งบนกันนะครับ ดูบน บน บน เอาให้เบิ่งอันนี้เป็นสูตรนะครับ สูตร ชุดเด่นบน เอาแคปหน้าจอไปเบิ่ง ชุด เด่นบนนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ เอาให้เบิ่งกัน สูตรที่หนึ่ง ได้ ศูนย์ สูตรที่สอง ได้สาม แล้วก็ได้สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้สาม หวยบนออกเก้าศูนย์สาม สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดงวดที่สองสูตรที่สองได้สอง ได้ เจ็ดสอง สูตรที่หนึ่งงวดที่สามได้เจ็ด สูตรที่สองได้สอง ออกแปดเจ็ดสอง งวดที่สี่สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ สูตรที่สองได้ห้า หวยออกหกศูนย์ห้า งวดที่ห้าสูตรที่หนึ่งได้สาม สูตรที่สองได้ศูนย์ หวยออกห้าสามศูนย์ งวดที่หกสูตรที่หนึ่งได้ห้า สูตรที่สองได้สาม หวยออกสี่ห้าสาม งวดที่เจ็ด สูตรที่หนึ่งได้แปดสูตรที่สองได้สอง หวยออกเจ็ดแปดสองนะครับ งวด วันที่หนึ่ง กันยายนสองห้าหกหก สูตรที่หนึ่ง ได้หกนะครับ หกนี่ สีมาหลักร้อยหรือว่ามาหลักสิบ แต่ว่ากัดเด่นหก สูตรที่สองเด่นสอง นะครับ เด่นสอง วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ แต่หลักร้อยของอาจารย์นครเพ็ญนี่ก็คือเอาให้หก สองนี่อาจจะมาหลักสิบ เป็นหลักสิบนะครับหลักร้อย เดี๋ยวกับเบิ้งสูตรต่อไปก็แล้วกันนะครับอันนี้คือว่า เป็นสูตรเด่นเด่นบนนะครับเป็นเด่นบนนะครับยังบ่สรุปนะครับอันนี้ก็คือ อาจารย์นครเพ็ญก็คือเฮ็ดสูตรมาให้เบิ่งก่อน งวดที่แปดนี้จะจะมีไหมหกจะมีไหมเลขสองนะครับ อันนี้ก็คือสูตรข้างบนนะครับแคปหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นเด่นบนนะครับเด่นบนของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ว่า สูตรต่อไปก็สิเป็นสูตรใดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาให้เบิ่งกันก็ ต้องเคลียร์กันแล้วก็จังสรุปนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ